สวัสดีแห่งวันมืดครึ้มครับพี่น้อง เบิ้งพี่น้อง iPhone 14 Pro Max ซื้อมา 32,000 ครับ
บ่ได้อะ
มืดตึ๊บเลย
บ่ขึ้นให้
เปิดกล้องเดี๋ยวนี้เจ๊งไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวไปให้ร้านเขาเบิ้งครับ พี่น้องว่ามันเกิดหยังขึ้นนะครับ
มันคิดฮอดผู้สาวบ่น้อ
ฮะ บ่ได้ไหมครับ
เป็นแนวใดของมัน
เปิดกล้องบ่ขึ้นเลย
มื้อวานได้อยู่เดะมื้อวาน
ฮะ เมื่อวานก็ทำงานปกติอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่านี่เปิดกล้องบ่ขึ้นเลยครับ
รูปก็บ่ได้
บ่ขึ้นจากแนวเลย มืดตึ๊บเลย โหมดภาพยนตร์โหมด วิดีโอโหมดรูปโหมดภาพหยังกล้องคือกล้องปิดตายเลยครับ
นี่ล่ะ
ตอนนี้ ต้องไปเขาเบิ่งแล้ว เอา ครับ งานขุด ของเราครับผมวันนี้ คลองไส้ไก่นะครับ ใส่ Galaxy คือเก่าครับ
กาแล็กซี่
<laughs> Galaxy คือเก่า
คนเดะล่ะ
ก็สิหน้าจอดำไปหน่อยครับพี่น้อง ภาพก็สิมืดแน่ นะ
อ๋อ มันตามอากาศเดะ
จัก
มันเฮ็ดตามอากาศเดะ
เป็นยังไงโทรศัพท์เนี่ย
อากาศมืด
ตอบโจทย์บ่ได้จักยี่ห้อเลยครับ
อากาศมืดมันก็มืดเดะเนาะ
ยามเราถ่าย อันเล่นๆหัวๆนั่นงามๆครับคันเราถ่ายอีหลีจริงๆเนี่ย กล้องที่จะตอบโจทย์ยูทูบเบอร์นี่ ผมว่ายากครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์นี่มันถ่ายกล้องหลายครับพี่น้องมันถ่ายคักถ่ายแต่ละมื้อนี่ ถ่ายคักนะครับใช้ หลายแล้วก็ กล้องมันเสื่อมเร็วครับจั่งเครื่องนี้ครับกล้องเสื่อมแล้วนะครับ นี่
ก็ได้หลาย
Note 10นะครับ
ได้หลาย
Note 10 Note 10 Plus ด้วยนะครับคันนี้เครื่องนี้นะ ตอนถ่ายที่แรกเนี่ยแจ้งใสดีโพดแจ๋ว ถ่ายไปถ่ายมาก็เริ่มมัวครับเริ่มมืด เริ่มดำนะครับ
มันฮอดจักพันล่ะ
มันเสื่อม ซื้อ iPhone 14 มาก็มา คือเก่าครับ ว่าสิถ่ายดีๆแซ่บๆ มีข้อปัญหามีข้อยกเว้นคือเก่าครับ เอางานของเราวันนี้ก็ขุดคลองเหมือนเดิมครับ เนี่ยไปตามคลองเดิมครับแต่ว่าคลองนี้ก็ตันแล้วครับ ไม่เหลือแล้วครับ ตันแล้ว ก็เลยจะรีวิวใหม่ครับ รีวิวใหม่ รีบิวใหม่ รีบิวคลองใหม่ครับ หลายๆคนถามว่า เสียงบุ้งกี๋คือหลวมเร็วแท้นะ ผมกับบ่ฮู้คือกันครับพี่น้อง มันเป็น ความเสื่อมของ ชุดเหล็กนะครับที่นำมาเฮ็ดนะครับ เพราะว่าการอัดจระบีเฮาก็อัดปกตินะครับก็อัดทุกมื้ออยู่นะครับ อัดทุกมื้ออยู่พี่น้อง วันละ2รอบวันละรอบ2รอบไม่ขาดวันละรอบนะครับ ปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ ระยะประมาณ 6,000 7,000 ชั่วโมงนี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เรื่องของบุ้งกีนี่ครับ แต่ว่ายี่ห้อนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับ <laughs> โอ้ดินดำปื้อเลยครับ เจ้านี่ เรื่องธรรมดาไปแล้วครับ ได้ 3,300 ชั่วโมงครับ 3,200 3,300 ครับ ก็หลวมประมาณนี้ครับผม ถามว่าหลวมสุดๆไปนะครับก็บ่ทันสุดปานใดนะครับ <laughs> ยังใส่ได้อีกครับพี่น้องอยากน้อยก่อน อยาก พันก่อนเพียงล่ะ มันถึง 4,000 ก่อนพี่น้องจังค่อยว่าสิเปลี่ยนมัน ฮะ
เกือบแล่ตัดมากบ่ได้พอชั่วโมง
ผู้ใดพาว่าไปซื้อเกือบเนี่ยมันลุย <laughs> โอ้
ย่างขาปั๊บปั๊บมันขาดแล้ว
เบิ่ง เอ้ยสาเขาอั่นโฟมมาเฮ็ดแหม
ไปย่างขาปั๊บน้ำมันแท้บ่
เบิ่งเบิ่งโอ้ยใส่เกิบ
มันผสมกับอันเกือบดาวเทียมข่อยเด้
<laughs> ใส่ดาวเทียมตีนแตกเขิบยังสิดีกว่า เบิ่ง
ย่างขาปั๊บอยู่เด้ค่ะ โอ้ย
เบิ่งเกิบใส่มาเบิ่งแมคโครดูพี่น้อง เบิ่งดู ยกขึ้นเบิ่งดู
เบิ่งแหน่ ข่อยซื้อมาก็ใส่ได้ชั่วโมงเดียวข่อยย่างมา เบิ่งดู
เกิบมาใส่อั่นเบิ่งมาเบิ่งงานแมคโคร เฮ้ย
แหม
โพดโพ
เกือบแฟชั่นเขากำลังดังเด้อ สมตั้งแต่
อันว่าโทรศัพท์ก็ iPhone อย่างดี เฮ้อ จักเป็นหยังครับ มีแต่เรื่องแต่ราว <laughs>
ย่างมาฮอดหันก็ได้พาถือของขาดฟันโลดวันนี้เอา ขาดง่ายบ่
เออ อ่ะเดี๋ยวติดตามกันดูครับพี่น้อง เอาไงต่อครับ ทีนี้แน่ผมต้องให้ไปร้านที่ซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้เขาเช็คดูให้หน่อยว่า เป็นไงบ้างครับ ประกันยังเหลืออยู่ไหมครับ <laughs> ยังไม่ทันถึง3 เดือนเลยครับ
ประกันเย็น
ฮะ ว้าย
ที่บ่ได้ขี่กลับเข้าไปในบ้านก่อนสิไปเอา
ก็แย่อยู่
นั่น
ประกันเดือนเดียว
ซองมัน
ฮะ
จมมันซอง
อิหยัง
บ่ได้ขี่เข้าไปบ้าน
ว้ายรายชื่อฐานลูกค้าก็สิบ่มีบ่คันเขาถามจั่งค่อยเอาไป ถ่ายบ่ได้เดะเฮ็ดจั่งใด รีเทิร์นเครื่องใหม่บ่